สวัสดีครับ คณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูชาญ EP นี้ จะขอนำเสนอเรื่อง มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมครับ แต่ก่อนจะติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ ในการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนั้น นอกจากเราจะใช้การวัดมุมแล้ว เรายังมีวิธีอื่นอีกนะครับ แต่ต้องอาศัยความรู้พื้นฐานต่อไปนี้ ความรู้พื้นฐานในเรื่องของรูปสามเหลี่ยม มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ 180 องศา และความรู้พื้นฐานที่ 2 คือ มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมรวมกันได้ 360 องศาครับ เราจะนำความรู้พื้นฐาน เรื่องมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม และมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม ไปใช้ในการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ เมื่อมีความรู้พื้นฐานพร้อมแล้ว ไปเริ่มการเรียนรู้หามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมกันเลยครับ มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมวิธีที่ 1 ขอนำเสนอเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ เราจะใช้การแบ่งรูปห้าเหลี่ยม ออกเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยลากเส้นแบ่งจากจุดยอดมุมจุดเดียวกัน จะแบ่งได้เป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนี้ครับ เราจะแบ่งรูปสามเหลี่ยมได้เป็น 3 รูป รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 จากความรู้พื้นฐานที่เราได้เรียนมาแล้วนะครับ ดังนั้นมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมรูปนี้ ก็จะเป็น 3 คูณ 180 หรืออีกวิธีหนึ่ง เราอาจจะแบ่งรูปห้าเหลี่ยมรูปนี้ เป็น 2 รูป ดังนี้ครับ รูปที่ 1 เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปที่ 2 เป็นรูปสี่เหลี่ยม เราจะได้มุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมรูปนี้เป็น 180 บวก 360 เท่ากับ 540 องศาเช่นเดียวกันครับ เรามาลองหามุมภายในของรูปหกเหลี่ยมกันนะครับ จะแบ่งได้ดังนี้ เราจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด 4 รูป ดังนั้นมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมจึงเป็น 4 คูณ 180 เท่ากับ 720 องศา หรือเราอาจจะแบ่งรูปหกเหลี่ยมรูปนี้ออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ ก็จะแบ่งได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม 2 รูป ดังนั้นมุมภายในของรูปหกเหลี่ยมรูปนี้ก็จะเป็น 2 คูณ 360 เท่ากับ 720 เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ มาดูวิธีการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม วิธีที่ 2 กันครับ วิธีที่ 2 นี้เราจะอาศัยสูตรในการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมกันนะครับ สูตรก็คือ ในวงเล็บ n ลบ2ปิดวงเล็บคูณ 180 โดย n คือจำนวนของเหลี่ยมในรูปต่างๆนะครับ ตัวอย่างในรูปนี้คือรูปเจ็ดเหลี่ยม ก็จะหามุมภายในโดยการใช้สูตรได้เป็น 7 ลบด้วย 2 คูณด้วย 180 ก็จะเท่ากับ 900 องศาครับ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 จะขอเสนอเป็นรูปแปดเหลี่ยม หามุมภายในโดยใช้สูตรก็จะได้เป็น ในวงเล็บนะครับ 8 ลบด้วย 2 คูณกับ 180 ก็จะได้เท่ากับ 1080 องศาครับ ตัวอย่างที่ 3 ขอนำเสนอเป็นรูปสิบเหลี่ยมนะครับ หาขนาดของมุมภายในโดยใช้สูตร ในรูปสิบเหลี่ยมก็จะได้เป็นในวงเล็บ 10 ลบด้วย 2 และก็คูณด้วย 180 ก็จะได้เท่ากับ 1,440 องศาครับสำหรับ EP นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ฝากติดตามรับชม EP ต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ